เอาละครับก็กล่าวสวัสดีวันนี้เราจะมา ทำ Q&A ให้เสร็จนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในช่อง Sonic ldd อีกเช่นเคย ผมพิธีกรเดนนี่จากช่อง Daily 2ครับ เชิญประธานกล่าวเปิดงานนะครับ
Yo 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 it's hump day สวัสดี วันนี้มาตอบ Q&A สักทีเนาะก็มาคำถามแรกจะได้ไม่ช้า
เอาละนะคำถามแรก พี่มีแฟนหรือยังครับ
Yeah, I have ก็มีแล้วแหละฮะ
พี่อะเกย์แก่ขั้นสูงหรือเปล่าล่ะครับ
ไม่เก๋เก๋ขั้นสูงครับ แต่พี่สามารถใช้วิชาอะไรวะ อ๋อ แยกเอาพันล้านล่างได้
โอ้โหแอดเบนสนิทกับใครมากที่สุดในสามพี่น้องในดิส1เบเซลหรือกล้วย2อาทีน่า3บาบาทอส สนิทกับใครมากสุดครับ
ไม่สนิทกับใครทางนั้นครับ ซิกมาเขาอยู่โดดเดี่ยว
ถ้าไม่ได้แปลชาเคทิกแล้วจะทำอะไรต่อครับ
ก็น่าจะทำคอนเทนต์เล่นเกมโง่ๆอะไรพวกนั้น
สุดยอดเลย แล้ว Q&A พี่แปลเองหรือเปล่า
ใช่ครับแปลเองทั้งหมดเลย
พี่ทำอะไรในวันหยุดครับ
นอนโง่ๆไม่ก็ ก็รู้กันดีนี่นะ
พี่จะทำอะไร
ได้ครับ
อีกนอกจาก TikTok
ก็ทำ YouTube แบบไปดูได้นะแต่ขอร้องอย่าไปดูคลิปเก่าเสียงมันเด็กปัญญาอ่อนเกิน
ผมเห็นหมดแล้วโหย
จำไว้นั่นคือเสียงเด็กปัญญาอ่อน
งั้น พี่เคยตอกเอเลี่ยนมากี่ตัว
เออ ก็ หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ น่าจะประมาณสักแสนตัวได้แล้ว
พี่ชอบเปโดไหมครับ
เปโด ถ้าเอาตามความเป็นจริงคือไม่ชอบจะเอาเพื่อนกลัวเป็น แม่งตลกดีเวลาเรียกแม่งเปโดอะ เพราะแม่งเล่นบูอาใคร
Q&A คุณกล้าต่อยกับบัวขาวเพื่อรับเงิน100,000ไหม
อ๋อกล้าครับกล้าครับกล้าเอาน้ำมันมาราดตัวแล้วกลัวจะหายไปตลอดกาลเลยครับ
พี่ชอบเอเลี่ยนตัวไหน
ชอบเอเลี่ยนตัวไหนอ๋อ เป็นเอ็กซ์ซาเลสฮะแม่ง แม่งเร็วดีพี่ชอบเลย
แต่คือ
แต่ต้องชักที่เขานะ
ต้องชาเกทิกคือเขาถามก่อนว่าเอ๊ะแบบจากนาฬิกาอันไหนก่อน
ก็ชากิทิกเนี่ยแหละนาฬิกาที่ชอบว่าชากิทิกก็น่าจะอัลติเมท
โอ้อัลติเมทคาเชทิก
แต่ชอบมากกว่า อัลติเมทชากิทิกนี่แหละเฟี้ยวสุดแล้วน้อง งั้นก็มีแค่นี้แหละคลิปนี้ เราจบด้วยอะไรที่ดีๆ เช่นการให้ น้องเสี่ยโป้ของเรานะฮะไปทำการตัดคลิปให้นะฮะใช้แรงงาน
<laughs> โอเค
เราใช้แรงงานมัน
ไปก่อนนะครับ